นะครับผมคือนอกจากกันแดดแล้วก็จะมีตัวบำรุงด้วย ซึ่งจะเป็นน้องตีที่เป็นนักฟุตบอล ก็จะเป็นพรีเซนเตอร์ของอีกอีกฝั่งหนึ่งที่เป็นตัวบำรุงนะครับ ก็เอ่อวันนี้เขาจัดงานที่มี activity เยอะมาก มีทั้งตีกอล์ฟ ที่แบบเหมือน represent ว่าผมตีกอล์ฟอะไรเงี้ยแล้วก็น้องตีเป็นเตะบอล
เอ
ใช่ครับ
อตั้งแต่เป็นพรีเซนเตอร์ชีวิตดูแลอะไรในกิจวัตรประจำวันของเราบ้าง
ก็ตั้งแต่เป็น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 พรีเซนเตอร์ก็ พอดีกับช่วงที่มาเริ่มตีกอล์ฟพอดีเลยครับ
อ่า
ก็ต้องขอบคุณอีซินมากที่ทำให้ทุกวันนี้ผมยัง เอ่อมีผิวหน้าที่ทำงานได้อยู่
<laughs> ตีกอล์ฟเราไม่มีการกลั้นไม่มีการใดๆเลยโดนแดดเออ
ใช่เพราะว่าต้องทากันแดดทุกครั้งจริงแล้วก็เราจริงๆเราเป็นคนไม่ได้ดูแลตัวเองขนาดนั้นก่อนหน้านี้อะไรเงี้ยครับแล้วก็พอเราได้มีผลิตภัณฑ์กันแดดที่เราเป็นพรีเซนเตอร์ด้วยเราก็เลยใช้พอใช้เราก็รู้สึกว่าเออมันดีจริงๆ
เออ
ใช่แล้วก็มันช่วยเราได้จริงๆอะไรเงี้ยครับ
ผลิตภัณฑ์ในผลิตภัณฑ์แบรนด์เนี้ยค่ะตัวไหนที่ที่เจษคิดว่ามันใช่เลยสำหรับเจษ
ของผมก็คือจะเป็นตัวล่าสุดเลยครับ ที่เป็น Fusion Water Magic ที่เป็นตัวที่เอ่อทำ ในชื่อของ Carlos Alcaraz ที่เป็นนักเทนนิส เบอร์แบบต้นๆของโลกอะไรเงี้ยครับ คือเป็นกันแดดที่บวกทั้งกันแดดกับบวกทั้งการลดความร้อนในผิวไปในตัว ซึ่งบางทีเราไม่รู้ว่าเวลาผิวเรามีความร้อนอยู่ข้างในเนี่ย มันสามารถส่งผลเสียกับผิวเราได้เหมือนกัน เราจะคิดว่าแบบเราจะกันแดดที่เข้ามาอย่างเดียว แต่ว่าแดดที่มันเข้ามามันร้อนด้วยนะ แต่บางทีความร้อนอ่ะ มันไม่มีอะไรช่วยช่วยลดมันหรือช่วยแบบ ทำให้มันร้อนน้อยลงอะไรเงี้ยครับ ก็คือตัว Fusion Water Magic ตัวที่เป็นสีสีสีเขาเรียกสีอะไรครับ
เดี๋ยวสีเขียวเรืองแสง
สีเขียวเรืองแสง
เออเออ
ใช่ ก็จะเป็นตัวที่ช่วยลดความร้อนในผิวด้วยครับ
สำหรับเจษเองสัมผัสอะไรกับแบรนด์นี้ที่คำว่าแบบใช่เลย
ใช่เลยก็คือเอ่อผมจะเป็นคนที่ อย่างที่บอกคือผมจะไม่ค่อยได้แบบเหมือน เหมือนดูแลตัวเองมากคือจะเป็นผู้ชายผู้ชายอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วคือบางทีกันแดด ที่คือนอกจากตัว Fusion Water Magic อาจจะมีตัวที่เป็น Age Repair ด้วยที่เป็นกันแดดที่ช่วยบำรุงผิวหน้าเราไปด้วย ซึ่งแบบบางทีผมจะขี้เกียจทาการทาบำรุงอะไรเงี้ยเราก็ทาบำรุงกับกันแดดไปเลยในตัวเดียว มันก็ช่วยให้ผิวหน้าเราดีขึ้นได้โดยที่แบบ เราไม่ต้องทาหลาย ๆ ตัวครับใช่
รู้สึกยังไงบ้างที่เราเป็นส่วนหนึ่งของแบรนด์ global ที่แบบมาขายในทั่วประเทศห้าสิบประเทศ
รู้สึกดีมากๆครับ แล้วก็พอ พอพอได้ใช้จริงก็รู้สึกว่าเออดีใจที่เขาเลือกเราเพราะว่าแบรนด์เขาเป็นผลิตภัณฑ์ที่ดีจริง ๆ แล้วก็จริงๆก่อนที่เดี๋ยวเล่าให้ฟังคือก่อนที่เราจะ เขาติดต่อเรามาแต่ว่า เออ เราเราตอบตกลงแต่ว่า เออเขาบอกว่าอย่าเพิ่งตอบตกลง ส่ง product มาให้ก่อนให้ใช้จริงก่อน ถ้าไม่ชอบไม่ต้องเป็นก็ได้ อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แล้วก็จริง ๆ คือเขาคิดอย่างนั้นจริงๆอะไรเงี้ยครับแล้วผมก็ต้องใช้จริง ๆ แล้วผมก็ต้องรีวิวออกไปจริง ๆ ว่าแต่ละตัวเราเหมาะกับอะไรไม่เหมาะกับอะไร ซึ่งเราใช้แล้วเราชอบก็เลยเหมือนเป็นการที่เราเป็นพรีเซนเตอร์ใน product ที่เราใช้จริง ๆ แล้วเราก็ชอบจริง ๆ ด้วยอะไรเงี้ยครับ
ว่าเนื้อสัมผัสก็ดี
ใช่ครับก็ประทับใจในความแบบจริงจังแล้วก็ความแบบเอ่อไม่หลอกลวงลูกค้าขนาดนั้นหมายถึงว่าก็เราใช้จริงๆ
ฝากฝากค่ะฝากอีทินเลยค่ะ
ครับผมก็ฝาก Isdin Thailand ด้วยนะครับก็สำหรับฝั่งผมก็จะเป็นกันแดดก็เรามี product หลายตัวมากที่เหมาะกับแต่ละคนก็ยังไงก็เอ่ออยากให้มาลองดูจะมีขายที่ Hack Beauty Lab ที่เอ่อเซ็นทรัลพระรามเก้าชั้นห้านะครับแล้วก็จะมีที่สยามสแควร์วันที่เปิดบูธวันนี้ด้วยก็เอ่อมาลองศึกษากันดูว่าใครเหมาะกับตัวอะไรครับ
อ่าโอเค
ล่าสุดเหนียวแน่นมากแฟนคลับ
สิบสองปี
ครบรอบสิบสองปีไหมบ้านแฟนคลับบ้านเรา
ปีของบ้านใช่ไหม
อ๋อใช่ครับ
อ่าเป็นไงบ้างครับ
แต่เป็นสิบสี่ปีในวงการ
สิบสี่ปีในวงการใช่
เอ๊ะมันแบบ
เป็นไงบ้างครับสำหรับ
ก็
การรวมตัวทำอะไรไหม
ความเหนียวแน่น
ก็เขาก็ไม่ได้ทำอะไรเลยครับผม <laughs> หมายถึงว่าแต่ว่าเขาก็เขาก็อยู่ใน X กันแล้วก็แบบเหมือนแชร์
อ่า
moment ต่างๆที่แบบแต่ละคนก็มากันคนละช่วงเนาะ
อ่า
แล้วเขาก็มีคลิปอะไรมา เอ่อมาแฉก็ปล่อยออกมาอะไรเงี้ยใช่ผมก็ได้เห็นบางอันที่ผมไม่เคยเห็นเราก็รู้สึกว่าเออก็ มันก็ มันนานเหมือนกันนะแต่ว่ามันเป็นนานที่เรารู้สึกว่าเออมันนานขนาดนี้ด้วยเหรออะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าก็ดีใจที่แต่ละคนที่เราเจอในวันแรกๆยังอยู่แล้วก็
กลับ
แต่ละคนที่เพิ่งเพิ่งเราเจอเข้ากับคนที่แบบอยู่มานานแล้วได้อะไรเงี้ยครับ
อย่างเราเห็นการเติบโตของแฟนคลับแต่ละช่วงอายุเรายังไงบ้างตั้งแต่เด็กจนถึงผู้ใหญ่
เขาแก่ขึ้นครับ
เอ็นดูเออแล้วเราล่ะ
เราก็แก่ขึ้นตามเขา ก็เอ่อการเติบโตหรอคือเราก็เห็นตั้งแต่เขาแบบบางคนก็เป็นตอนตามเราก็เป็นเด็กนักเรียนนะ
เออ
บางคนก็แบบเรียนจบแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับก็สิบสองปีอะผมว่ามันก็นานมากแล้วก็เราก็ดีใจที่เราเป็นส่วนหนึ่งในแรงบันดาลใจในชีวิตเขาที่แบบ เออเขาเรียนจบเขาก็เอาใบปริญญามาอวดเราเขาก็เอาแบบชุดคุยมาถ่ายรูปกับเราอะไรอย่างเงี้ยผมก็รู้สึกว่าเออมันก็เหมือนเติบโตไปด้วยกันจริงๆครับ
แล้วการเติบโตของเราล่ะคะการเติบโตของเราตลอดระยะเวลา สิบสี่ ปีที่ผ่านมาในวงการอะไรอย่างเงี้ยพี่เจเป็นยังไงบ้าง
ครับ
ทุกวันนี้โตเป็นทรงอะไรโตเป็นทรงอะไรทุกวันนี้
ทรงแปลกๆตอนนี้ <laughs> การเติบโตของเราเหรอ ไม่รู้เลยครับก็ผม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 ก็ปล่อยให้
ทำดีๆเออ
เอ่อเหมือนผมก็ปล่อยให้เหมือนสิ่งที่เข้ามาในชีวิตหรือว่า ชีวิตมัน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 นำทางเราไปอะไรเงี้ยแล้วก็ก็คงจะเป็นอะไรหลายๆอย่างที่โชคดีที่ทุกวันนี้เรายัง ได้ทำงานที่เราชอบอยู่อะไรเงี้ยก็เป็นเวลาที่นานมากๆสิบสี่ปีมัน
มันนานมากเลย
อืมใช่ซึ่งสำหรับบางคนมันอาจจะแบบอาจจะไม่มีโอกาสได้ทำงานตรงนี้แล้วอาจจะแบบหลายๆอย่างคือก็ขอบคุณหลายๆอย่างที่ที่เข้ามาในชีวิตแล้วก็ขอบคุณทุกๆคนที่ เอ่อ support เราช่วยเราแล้วก็แบบเอ็นดูเรานะครับ
เรียกว่าเติบโตอย่างแข็งแกร่งสำหรับเราในสายอาชีพนี้
ก็ถ้าเป็นสายอาชีพอาจจะแข็งแกร่งแต่ว่าถ้าเป็นสภาพร่างกายอาจจะไม่ค่อย
มันยังมี goal หรือเป้าหมายอะไรที่เราแบบยังไม่ได้ทำบ้าง
อยากทำอีกไหมคะสิบสี่ปีละ
ก็เป้าหมายเหรอครับ
go inter ไหมอีกอีกคลาสหนึ่ง
ผมก็ ก็อาจจะอะไรอย่างนั้นก็ได้ครับอาจจะแบบได้ลองทำงานร่วมกับต่างประเทศหรือว่าได้แบบ เออเล่นหนังเล่นหนังก็ไม่เคยเล่น
อ่า
คือเคยเล่น
ที่เป็นต่างต่างประเทศถูกไหม
ใช่ใช่หนังไทยก็จริงๆก็ตั้งแต่เอ่อหอแต๋วแตกตอนนั้นก็ไม่ได้เล่นหนังอีกเลยอะไรเงี้ยจริงๆแล้วก็เพิ่งจะมีเนี่ยแหละบุปผาราตรีเนี่ยแหละครับที่ที่เราจะถ่ายกันซึ่งจะได้ออนแล้วแล้วก็ ผมจำภาพล่าสุดที่ผมเห็นผมในจอเขาเรียกจออะไรจอแก้วจอเงิน
แกจอเงินจอเงิน
จอเงิน
จอเงิน
ไม่ได้แล้วอะไรเงี้ยครับก็น่าจะเป็น
เราจะกลับไปเล่นหอแต๋วแตกอีกไหม
เขาทำเขาทำ
เขาได้
พี่พศ
เขาได้เลิกแล้วเล่นแล้ว
พี่พศยังทำอยู่ใช่ไหมครับ
ล่าสุดชื่อแรงมากเลยนะ
แต่ขอเข้าไปไม่วิ่งแล้วได้ไหมวิ่งไม่ไหวแล้ว
อันนี้คุณต้องใส่ชุดจีนนะ
อ๋อเหรอเป็นภาคจีนเหรอ
ให้จีน
เฮ้ยพี่พศถ้าเห็นก็ถ้าคิวว่างเดี๋ยวว่ากันครับ
เริ่มไปเรื่อยเรียกว่ามันเป็นอีกโกหนึ่งคืออยากร่วมงานภาพยนตร์ต่างประเทศ
ใช่ด้วยแล้วก็เอ่อบางทีเราก็จะไปลองมองงานที่มันเป็นงานคราฟต์ที่แบบว่าใช้ฝีมือการแสดงเรามากๆโดยที่แบบเราไม่ต้องสนใจว่าแบบเอ้ยเรื่องมันคนมันจะชอบไหมคนจะดูเยอะไหมอะไรอย่างเงี้ยอยากทำงานเป็นแบบนักแสดงจริงจังโดยที่ไม่ต้องสนปัจจัยอื่นบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า อ่าแต่หลายคนก็รู้สึกว่าเขาเรียกว่าดีใจกับความสำเร็จของเจษเนาะทุกวันนี้มีแบบ inter fan มีแฟนคลับที่มันจากด้อมเล็กๆอะมันด้อมใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ
อ่า อ่าผมก็ดีใจครับ
เออ <laughs> ทุกวันนี้ก็ยังมีเวลาไปนั่งคุยกับเขาอยู่เนาะ
ก็มีนะมีนะแต่ว่าในในไอจีไม่ได้ตอบเท่าไหร่เพราะว่าไม่คุยแล้วไม่ได้ไม่คุยไม่มีรูปลง อยู่แต่กองไม่ได้ถ่ายรูปอะไรเงี้ยครับก็ไม่ได้ลงรูปเท่าไหร่ใช่แต่ว่าก็ถ้ามีใน X มีใน ช่องทางต่างๆแล้วก็ถ้าถ้ามีเวลาเราก็ก็พยายามจะเจียดไปเล่นบ้างใช่
ทุกวันนี้มีคนคุยไหมเจด
มีพ่อแม่อยู่ที่บ้านก็มีครับใช่
เออ
อะไรครับ สาวๆเหรอก็มีแบบเพื่อนๆอะไรเงี้ยครับใช่รู้จักรู้จักกันไม่ได้แบบ
ไม่อยากมีแฟน
ไม่ใช่ไม่อยากมีแหมพี่โห อยากสิ
เออ
แต่ว่ามันด้วยระยะเวลางานเรามันแบบต่อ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 เรื่อยๆอะไรเงี้ยครับเราก็รู้สึกว่าเออ ถ้าเจอคนที่มันเข้าใจ
อืม
ก็ก็น่าจะโอเค
เขาบอกเหมือนเราโสดมานานแล้ว
เออ
ก็ครับ
เออ
จริงๆเราเป็นมุมที่แบบไขว่คว้าไหมแบบ
<laughs> ครับผม
เออหาอะไรเงี้ยเออ
พยายามจะเออหาอะไร
ไม่ค่อยนะครับผมเป็นคนที่รูทีนผมจะซ้ำๆหมายถึงว่าถ้าไม่ทำงานผมก็จะไปตีกอล์ฟไม่ตีกอล์ฟผมก็ฟิตเนสไม่ฟิตเนสผมก็เตะบอล ไม่ก็เจอเพื่อนผมจะมีอยู่เนี่ยสามสี่อย่างเนี่ยครับก็ก็เลยทำให้เราเจอแต่คนกลุ่มเดิมๆ
อืม
มันก็เลย อาจจะไม่ได้ไปเจอใครใหม่มั้งครับ
อ่ามีโกไว้ไหมคะอายุเท่าไหร่จะแบบจะมีแฟนอะไรอย่างเงี้ยเออ
ใช่ ไม่ได้ตั้งไว้อย่างนั้นครับแต่ว่าก็ก็ก็คงคิดว่าแต่แต่เป็นคนอยากมีครอบครัวนะแต่ก็คิดว่าน่าจะ เอ่อ
สี่สิบ
สี่สิบนานไป <laughs> นี่ก็สามสามแล้ว ก็คงจะเป็น เอ่อ ก็คงไม่ได้ปล่อยให้นานขนาดนั้นนะครับแต่ว่า
เวลาอยู่กับหลานเหมือนแบบอยากมีลูกเป็นของตัวเองบ้างไหม
เออ
เวลาอยู่กับหลานนะทำให้ผมรู้ว่าตอนนี้ผมยังไม่พร้อมมีลูก
อยากมีลูก
อ๋อเหรอ
ใช่
ทำไมอ่ะเพราะอะไรอ่ะ
เพราะเราก็เลี้ยงหลานแบบ
เพราะว่าเราเราเราบางทีเรารู้สึกว่าพี่เราในสิ่งที่พี่เราทำอ่ะ
อืม
ถ้าเราไปทำเหมือนเขาทุกอย่างอะไรเงี้ยมันอาจจะมีช่วงที่เรารู้สึกว่า โอ๊ยเหนื่อยอ่ะหรือมีช่วงที่แบบเราหงุดหงิดว่าแบบเฮ้ยทำไมเด็กพูดไม่รู้เรื่องอะไรเงี้ยผมยังมีความรู้สึกอะไรแบบนี้อยู่ในตัวบ้างเราก็เลยรู้สึกว่าเออเราอาจจะยังไม่ได้แบบพร้อมเป็นพ่อคนขนาดนั้นด้วยอาจจะด้วยงานด้วยด้วยแบบชีวิตที่มันเหนื่อย
เออ
แล้วด้วยกับเรื่องงานอะไรเงี้ยมันทำให้เราแบบไม่สามารถ dedicate ทุกอย่างลงไปที่ลูกของเราได้ขนาดนั้น
อ
แต่อยากมีครอืบครัว
ม
ยังมีครอบครัวครับใช่
อ่า
อ่ะแล้วเวลาเพื่อนเรามีแฟนอย่างเงี้ยเออเราไม่ได้แบบเออเห็นแล้วอยากมีเหรอ
อยากมีเหรออยากมีธนงอินทนนท์ยังไงเขาก็มีแฟน
เอออินทนนท์อะไรอย่างเงี้ยเคยเจอก็มี
เออ เขามีจริงไหม
กลัวกลัวกลัวเจ็ดเหงา
มีเพื่อนเหรอครับ
เออ
เขารักเลิกเลิกเลิกอยู่นะช่วงเนี้ย
เออล่าสุดไปเจอ
อ่า
ใช่ล่าสุดไปบ้านเขาไปไปไปบ้านเขาแล้วเขาก็ชี้ให้ดูแฟนอะไรเงี้ยครับใช่
ดูสายตาเพื่อนกลายเป็นอิจฉาเราที่แบบ
ก็ ก็วันวันนั้นมีหลายคนมีพี่ดาวด้วยมีบัวด้วยมีอะไรด้วยก็ชี้ไปที่แฟนนนท์ได้ชี้ไปที่แฟนอยู่ข้างหลังกล้องนี่แหละ
อิจฉาที่โสด เออ
แล้วทุกคนก็บอกเฮ้ยเฮ้ยแฟนนนท์ สูงเนาะ
เออ
ผมก็เห็นเอ้ยทำไมมันมันไม่สูงนี่หว่า แต่ละคนคือจะมีภาพในหัวแฟนนนท์เป็นภาพที่แตกต่างกันออกไป
เออ
ก็แล้วแต่ว่าเขาจะ เอ่ออยู่กับแฟนเขาถึงเมื่อไหร่
ภาพในหัวเราที่เห็นแฟนเขามันเป็นยังไง
เออ เออ
เอ่อแมวผมเห็นแมวตัวหนึ่ง ใช่ซึ่งจริงๆมันมีแมวนั่งอยู่ตรงนั้นจริงๆแมวบ้านเขาใช่
มันดูน่ารักไหมดูน่ารักไหม
เขาก็ถ้าเขามีความสุขผมก็โอเคครับ
เออก็ยินดีกับเขาด้วย
ใช่ก็ ยินดีเขารักๆเลิกๆไป
แต่เขาก็ดูรักเลิกเลิก
เออจะให้ใครมาถือถุงมาส่งหน้าบ้านอะไรเงี้ยครับ
แล้วของแม่เขาของมาง้อ
คือเรียกได้ว่าชื่นชมดีกว่า ในความพยายาม
อยากบอกเขาไหมว่าอยู่เป็นโสดอย่างเรามันดียังไง
เออถ้าบางคนอาจจะอิจฉาก็ได้คนโสด
<laughs> อย่าบอก อ๋อเอ่อ อยากบอกเขาว่าถ้า ถ้าแบบรู้สึกว่าเรายังไม่เจอใครหรือว่าเรายังไม่พร้อมจะเปิดใจ
เออ
ไม่ต้องฝืน <laughs> ไม่อยู่ความเป็นจริง
เออ
ไม่ต้องฝืน
เอออันนี้เป็นคำคมที่ใช้ได้ทุกทุกเวลา
ไม่ต้องฝืนใช่ครับใช่แต่ว่าเขามีความสุขโอเคใช่ใช่ใช่
เออ ก็ดีแล้ว อ่าสเปคคุณยังเหมือนเดิมไหมคะเนี่ยที่ยืนอยู่ตรงเนี้ยใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ใช่เหรอใช่ป่ะเนี่ยใช่ไหม
ได้อยู่ได้อยู่
เออได้
ได้อยู่เท่ากับ
ไม่ได้
ได้เออ
ได้อยู่ของกระเทย
เล่นเล่นไปเรื่อย
ไม่แต่พอโตขึ้นผมก็ไม่ได้แบบเหมือนเหมือนมันก็จะลดน้อยลงเป็นการแบบ
เออ
ศึกษากันมากกว่าเราคุยกันรู้เรื่องไหมเขาเข้าใจในความเป็น
เราหรือเปล่า
อาชีพเราหรือเปล่าเราต้องทำแบบนี้หรือเปล่าเราเข้าใจในเขาหรือเปล่าอะไรเงี้ยมากกว่า
อ่า
อยู่กับพวกพี่คุยเล่นกันเป็นสนุกกันเนาะ
เออ
ก็ใช่พี่พี่พี่อาจจะเป็นสเปคผมก็ได้
ใครเหงาเนาะ
เออ เพราะว่าชอบคุยกับเจดเจดพิพัฒน์ค่ะ
ใช่ครับ
เอออ่ะมาเรื่องงานบ้างอ่ะหลายคนคิดถึงงานซีรีส์เจดมาก
ครับผม ก็จริงๆตอนนี้ทำถ่ายอยู่หลายเรื่องมากครับ
เออแต่ยังไม่ได้ออน
ก็ไม่ได้ถ่ายหลายเรื่องหมายถึงว่าถ่ายถ่ายเรื่องเดียวนี่แหละแต่ว่ามีติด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 กันอะไรเงี้ยครับ
อ่า
แต่ว่าก็ก็ยังบอกไม่ได้ว่าเป็นอะไรก็จะมีปีนี้มีซีรีส์เรื่องหนึ่ง
อืม
ที่ตอนนี้ถ่ายอยู่แล้วก็บุปผาราตรีกำลังจะเปิด
อ่า
แล้วก็เดี๋ยวจะน่าจะนะครับน่าจะมีหนังเรื่องหนึ่ง
อืม
แล้วก็เอ่อก็เป็น Eight Hours ที่เป็นภาคต่อของ Four Minutes ที่เล่นกับไบเบิลก็ปีนี้ก็จะมี สี่เรื่องแล้วเหลือกี่เดือนนะฮะ
อุ้ยเหลืออีกหกเดือนเอง
นั่นแหละสี่เรื่อง <laughs> ประมาณนั้น
นี่เท่าเท่ากับว่า
พร้อมกันเลยเหรอ
ในในใน plan ตอนแรกนะครับแต่ว่าผมก็ไม่รู้ว่าเขาจะเลื่อนอะไรออกไปไหมอะไรเงี้ยครับแต่ว่าก็พยายามจัดทุกอย่างให้มันไม่ซ้อนกันเพราะว่าเราก็อยากเต็มที่กับแต่ละงานให้มันจบจบทีละอันอะไรเงี้ยครับ
แสดงว่าปีหน้าต้องได้เห็นเจดรัวๆหมายถึงนะปีหน้าต้องได้เห็นงานเจดรัวๆเพราะปีนี้อัดถ่ายไปแล้วหรือว่าปีนี้ได้ได้เห็นละบางตัว
อะไรครับ ปีนี้ก็จะมีบุปผาที่เขาจะมีคิวฉายไปแล้วว่าประมาณคิวฉายนะตอนนี้นะที่ออกไปแล้วก็คือจะเป็น November ครับ
อ่า
แล้วก็ปีหน้าก็น่าจะได้ชมสิ่งที่ถ่ายปีนี้ไปซีรีส์
ซีรีส์
แล้ว
ด้วยแล้วก็ละครด้วย
แล้ว Four Minutes ของเจดอ่ะมันคือเลื่อนถ่ายไปใช่ไหมเป็นภาคต่อ
ที่เป็นภาคต่อภาคต่อ
เป็นภาคต่อครับใช่ครับ
เพราะว่าคิวเจดไม่ว่างถูกไหม
ไม่ไม่ไม่ใช่เขาเขาตั้งใจถ่ายสิ้นปีนี้อยู่แล้วเพราะว่า Be On Cloud เขาทำทำทีละเรื่องเขาก็เป็นเหมือนที่ผมต้องการนั่นแหละหมายถึงว่าเขาก็จะค่อยๆละเมียดไปทำจบแล้วค่อยเริ่มอีกอันหนึ่ง
ค่อยๆนะ
เขาบอกว่าคิวเราฮอตมากแบบไม่ว่างมาถ่ายกลางปีเลยต้องเลื่อนไปถ่ายไป
โอ้ยไอเอเวอร์ผมล็อกไว้ไว้ตั้งแต่ยังไม่ถ่าย Four Minutes อีก
เออ
ใช่พูดเล่น
เออ
<laughs> ไม่แต่ล็อกไว้เขาบอกว่าประมาณสิ้นปีอะไรเงี้ยครับก็ก็ล็อกไว้ว่าเราจะต้องถ่ายช่วงช่วงนี้อะไรเงี้ย
แสดงว่ามีหลากหลายแนวให้ติดตาม ใช่ไหม
ใช่ครับมีหลากหลายแนวมากก็สนุกสนุกสนานกับ
เออ
ความเป็นนักแสดงในตอนนี้อยู่
จะให้นิยามชีวิตช่วงนี้เนาะมันคือช่วงที่เป็น golden time ของเราไหม เออ
อืมก็
ใช่ไหม
ก็ ก็อาจจะใช่นะครับ
เออ
แต่ว่าก็ก็ไม่ได้พยายามคิดขนาดนั้นก็ถือว่าผมผมจะคิดเสมอว่าแบบทุกอย่างมันมีปัจจัยหลายๆอย่างที่มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับตัวเราอย่างเดียวอะครับมัน มันเป็นทั้งดวงด้วยเป็นทั้ง แฟนๆด้วยทั้งผู้ใหญ่ที่เอ็นดูเราด้วยทั้งพี่ๆนักข่าวที่แบบ support เราด้วยอะไรเงี้ย
อ่า
ก็ ก็ ก็แบบนี้ไปตลอดก็น่าจะดีใช่ครับก็อยากจะพยายามทำงานออกมาให้ดีให้ให้มัน maintain สิ่งที่เราจะได้รับแบบนี้ตลอดไปเลยครับ
อืมโอเคไหมโอเค
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะเออขอบ